มาแล้วปูอื้อ
นี่ เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวซับเป็นมาได้ยัง
ชัดๆเลยค่ะนี่ เลขเก้าได้นี่ เห็นเป็นเลขหยังค่ะ สาวผมเห็นเป็นเลขเก้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ ศาลปู่ สิงห์ทองนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินทางมา อยู่ที่หน้าศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ข้างในศาลนะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภขอแนวทางจากปู่สิงห์ทองนะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ บ่าวแฟ้ง Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้พามาขอโชคขอลาภในรูปแบบ ตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ช่วงประมาณหัวค่ำนะครับท่านผู้ชมยังไม่ดึกมาก พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภขอแนวทางจากปู่ สิงห์ทองนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาหอดแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวปู่ สิงห์ทองด้วยกันครับโอเคครับ
ไปค่ะ
ท่านผู้ชมมีแมวด้วยนะครับ มาดูดูครับ ท่านผู้ชม จุดธูปบอกกล่าวปู่กันครับนี่ครับอยู่ที่ศาลนี่แหละครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเรามาตั้งกล้องเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เข้ามาที่หน้าศาลแล้วเนาะหน้าศาลแม่ย่านะครับท่านผู้ชม
อุ๊ย แม่งอิหยังนี่
อุ้ย
งูดิน
มันงูบ่งูดินเนี่ยหั่น
งูดินน้อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวเคลียร์ก่อนค่ะ มันจะตอดดากนะคะ
แม่นเราปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เข้าเขามาในร่มแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ข้างในศาลนะอยู่ตรงหน้าศาลแม่ย่าแล้วนะ แม่ย่ามันจะมีอยู่สองศาลนะครับศาลปู่สิงห์ทองเนาะ
กับย่า
แม่ศาลย่าศาลตาเนาะตอนนี้เฮ้ามาอยู่ที่ศาลแม่ย่าครับงวดประจำที่แล้วนะเฮ้าไปขอที่ศาลปู่เนาะ
แม่นค่ะ
วันนี้เฮ้ากลับมาอีกแล้วนะครับมาอยู่ที่ศาลแม่ย่างวดก่อนแม่ย่าก็ให้เข้านะครับ
แม่นค่ะ เจ็ดสอง
แมนเจ็ดสองนะครับ
หลังศาลพร้อม เจ็ดหก
แมนละเจ็ดหก
เจ็ดหกศูนย์ แต่มันไปอยู่เลขท้ายสามตัวค่ะท่านผู้ชม
อืม เอาเดี๋ยวเขามาเตรียมของเลยเนาะ
ค่ะ เตรียมของกลับไว้เลยค่ะ
เตรียมของกราบไหว้นะครับ
บ่เคยมาขอยามกลางคืนจักเทื่อเนาะ
แมนมาตอนกลางคืนครั้งแรกของศาลปู่สิงห์
บ่น่ากลัวค่ะ
ทองนะครับไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ก็น่ากลัวอยู่เด้สาวบุ่มว่าแพงว่านะ
ไฟหุ่งสว่างไสวดี
แมน นะครับว่าแฟนกับสาวปุ่มกาจะพามา
ไม่น่ากลัวแต่ก็น่ากลัวนะคะท่านผู้ชม
แมนครับ
เป็น เป็นเย็นเย็นเยือก
แมนครับเตรียมดอกไม้ก่อนครับท่านผู้ชม
อุ๊ยลาบ่าวแฝงเลขธูป
อ๋อ
เขาเจ้ามาจุดไว้เดี๋ยวจั่งพา
มีเลขธูปมีเลขธูปที่
ท่านผู้ชมมาเบิ่ง
ชาวบ้านเขาจะมาจุดไว้อยู่นะครับเดี๋ยวบ่าวแฟงจะมาถ่ายเบิ่งนำกันครับ
เอาอันธูปมาเนี่ยบ่าวแฝงเพิ่นมีเทียนให้เราอยู่ตัวนี้ สิจุดได้บ่ล่ะคือลมแท้
เดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภเลยเนาะ
ค่ะ
มาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครั้งแรกของศาลปู่สิงห์ทองนะครับเราเบิ่งกันว่ามาในรูปแบบตอนกลางคืนครั้งแรกโอ้ลมครับลมมาครับท่านผู้ชมลมอ๋อสงสัยปู่เพิ่นรับรู้ว่าเฮามานะครับท่านผู้ชม ลมมาว่าจะจุดเทียนลมมาเลยครับอ๋อปู่เด้อลูกหลานมาแล้วเด้อครับ มาขอโชคขอลาภนำปู่นะครับ มาขอขี่ขอเหี่ยวปู่ไปโอ้ย
ไปกินไปใส่นี่ล่ะค่ะ
แม่นครับ กินไปใส่นะครับ
ลูกในบ้านหวานในสวนคือเก่านี่ล่ะค่ะบ่ได้ความได้กายปู่ไปไส
แม่ บ่ขวมบ่กายครับปู่มาหา
เนาะค่ะ มาหาคือเก่าค่ะ
คือเก่ามาหาตลอดละปู่นะครับ
ไปกินเด้อบ่าวแฟง
บ่ขวมบ่กายปู่เดี๋ยวบ่าวแฟงก็สิทำการเสี่ยงเลขธูปให้ปู่ให้ย่านะครับหยิบออกมาเด้ออยากให้ออกตัวใดเด้อปู่ย่าเด้อเอาครับ เอาครับได้มาแล้วคุณผู้ชมปู่ให้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดเลขธูปไว้รอเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ
ค่ะ
ยังไม่ดึกมากนะครับท่านผู้ชม ยังไม่ดึกมากเนี่ย
อิหยัง
เนี่ย
ข้างนั้นฟังทางพู้นน่ะค่ะน่ากลัวอยู่เดะค่ะ เพราะว่ามันบ่มีไฟค่ะท่านผู้ชม
เสียงอีหยังครับผม
บ่าวแฟงธูปอือเอาแรงหลายเทียนจะดับ
บ่แฝงลงคาถา <laughs> โอ้ปักบ่ได้ครับท่านผู้ชม
ได้บ่ล่ะ นั่นเด้ใส่กระถางน้อยตัวนั้นก็ได้
บ่ได้ครับอืมครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
อืมครับเอาสาธุครับปักเล็บเลขธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอาครับป่านนี้เฮามาจุดธูปบอกกล่าวปู่ไปนำกันครับสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุลงมาครับท่านผู้ชม เอา อ้าวโพธิมหิสกะอิทธิปุณะอิทธิสโตอิทธิวายโยเอหิมะมะ นะกาโลโหนติสัมภโวสะสุมังอุเยอเย อุอากสะนับโมพุทธายะ สาธุ สาธุเด้อปู่ ปู่สิงห์ทองผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับวันนี้ลูกหลานโอ้ลมครับ ลมแห้งเบิ่งธรรมชมเบิ่ง
อืม ดับแล้วเทียน
โอ้ว่าตาเฮาเว้าสาธุ
อืม
นี่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่บ่ได้มารบกวนบ่ได้มาลบหลู่ มาขอโชคขอลาภสามตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล มาขอขี่ขอเงียวปู่ไปกินไปใส่เด้อสาธุให้ลูกหลานสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อให้เข้าตรงๆอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนไปใส่ ให้ตรงๆให้คนซาคนลือนะครับว่าปู่สิงห์ทองนี่ให้เลขแม่น ให้โด่งให้ดัง ให้ดังไกลให้คนหลังไหลมาหา ปู่นะครับมาทำบุญทำทานน้ำปู่สาธุสามตัวตรงๆปู่ ครับผม
เสียงอิหยัง
เสียงเสียงคนเบาครับท่านผู้ชม
เจ้าคือเว้ากันแรงแท้
เสียงคนเบาครับ เอาครับอันนี้ ในระหว่างที่เรารอเลขถูกนะครับเข้ามาจับเลขปิงปองนะครับเนาะ จับผมเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับเข้ามาจับเลขปิงปองนะครับ เดี๋ยวบาแฟงทำการ อัญเชิญปู่สิงห์ทองมาจับกันครับ สาธุ โอมอัญเชิญ ทูติยัมปิอัญเชิญ ตาติยัมปิอัญเชิญ สาธุเด้อลูกหลานบ่าวแฟงชาแนลขออัญเชิญปู่ สิงห์ทองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่นี้ ออกมาให้โชคให้ลาภลูกหลานหยิบเลขปิงปองสามตัวให้ตรงกับเลขที่จะออก วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ให้เข้าสามตัวตรงๆนะปูเด้อครับสาธุ เอาครับเดี๋ยวบ่าวแฟงที จับตัวที่หนึ่งนะครับ ได้มาแล้วครับตัวที่หนึ่งนะครับเป็นหมายเลข ห้าครับท่านผู้ชม
ลูกที่หนึ่งหมาย
หมายเลขห้า
หมายเลขห้า
เอาครับ หมายเลข ตัวที่สองนะครับที่ได้หมายเลขอะไรมาชมกันครับ เอาครับได้มาแล้วนะครับ เป็นหมายเลข หก
ค่ะ ลูกที่สองหมายเลขหกค่ะ
ครับตัวที่สามนะครับ เอาละปู
นี่ เฮ้ย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวซับปุ่มไปยิบเบิ้ง ยิบเบิ้งซับปุ่มโอ้ยบริจับเลยครับเด้งออกมาเลย บ่ปุยให้ออกตัวนี้บ่ให้ได้ตัวนี้บ่
ลูกที่สามค่ะ
ลูกที่สามเป็นหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งค่ะ
ห้าหก หนึ่ง
หนึ่ง
ครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครบแล้วนะครับ
เลขธูปเราก็มีหนึ่ง
เลขทูบมาแล้วด้วยกันแล้วก็
หนึ่งตัว
เลขเช่าบาทจุดก็มีหนึ่งอีก
แม่นค่ะ
เออเดี๋ยวครับ
มีคนมาจุดไว้ก็มีหนึ่ง
เออ หนึ่งอันนี้กระโดดออกมาเองความครับท่านผู้ชม กระโดดออกมาเองครับหมายเลขหนึ่งไม่ได้จับเลย
แม่น ตอนคน
แมนตอนค้นอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวห้อง เดี๋ยวบาวแฟงสิพาท่านผู้ชมนะครับไปสำรวจรอบๆศาล อีกจักหน่อยนะครับในระหว่างที่เรารอเลขทูบนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ไปฮะ
ไปค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามา ส่องตามจุดต่างๆนะครับในรอบๆศาลปู่ สิงห์ทองนะครับท่านผู้ชมในระหว่างที่เฮารอเลขทูบเนาะ เดี๋ยวบาวแฟง ถ่ายบรรยากาศ รอบๆศาลให้ดูนะครับว่ามีเลขโผล่ อยู่ตรงไหนบ้างไหมครับ เรามาดูที่ศาลไม้ นะครับท่านผู้ชม ศาล ไม้ที่เขา ห้ามนะครับห้ามผู้หญิงขึ้นนะครับขึ้นได้เฉพาะผู้ชายนะครับท่านผู้ชม ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ใน ศาลนะครับท่านผู้ชม เป็นศาลไม้เก่าแก่นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นจุดไหว้ของ ตานะครับ งวดที่แล้วเราก็มาไหว้จุดจุดนี้แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เรามาตอนกลางคืนเรามาขอที่จุดของยายนะครับท่านผู้ชม นะครับ มีเสียงอย่างทั้งคุณนะครับตอนที่เฮาจุดธูปบอกกล่าวปูนะครับอยู่ข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในดูนะครับ บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะอุ้ย มีแมวด้วย อ๋อ อ๋อ ไม่ไปแล้วครับท่านผู้ชม แมวก็มีครับมีทั้งแมวดำและแมวขาวนะครับ โอ้ ท่านผู้ชม บรรยากาศ มืดและเงียบสงบ ตอนกลางคืนนะครับ เอาแฟงทายบรรยากาศ ดูครับดู สาวปุ่มก็กำลังซองนะครับเห็นบ่สาวปุ่มมาซองเมืองเลขนี่บ่
ต้องเบิ่งเลขก่อนค่ะ
โอ้ยครับ นี่น่าจะเป็น ใต้ถุนนะครับของศาลไม้นะครับ แต่เราจะไม่เข้าไปเนาะ ครับ ไหนมีบ่สาวปุ่ม
อุ้ยนี่เด้บ่าวแป้งมาเบิ่งดูล่ะ
ไหนสาวปุ่มเห็นแล้วไปเบิ่งกันครับ
มาเบิ่งดู
เห็นไหนสาวปุ่มใส่
นี่ กระถางธูปนี่
ไปใส่
นี่ค่ะ
โอ้ย
นี่
เป็น ก็เห็นเป็นหมายเลขสามเนี่ย
นี่ เห็นบ่โฟกัสบ่หันได้บ่นี่
หันไปลองหันมา เออนี่ละ
นี่
เป็นหมายเลขยัง
ชัดๆเลยค่ะนี่ เลขเก้าเด้นี่ เห็นเป็นเลขหยังค่ะ สาวปุ่มเห็นเป็นเลขเก้าค่ะ
บ่แฝงเห็นเป็นเลขหนึ่ง สอง นี่ครับบ่แฝงเห็นเป็น หนึ่ง สองนี่สอง
ค่ะ
ไก่นี่ปะหนึ่งสองนี่ครับท่านผู้ชมแต่ก็แล้วแต่ก็
แล้วแต่ไผสิเห็นเนาะค่ะ แต่ว่าสาวปุ่มเห็นเป็น
แมนครับ
เก้า นี่ค่ะ เก้า หนึ่งสองหรือศูนย์หนึ่งสองค่ะ มาหม้องนี้ทางข้างหม้องนี้ก็เป็นเลขสี่อยู่ค่ะ โอ้ย กล้องมันก็บ่โฟกัสให้
แมนครับ
แม่นค่ะ มีเลขสี่นำ
อ่าท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เอาเอาบ่าวแป้งนี่เด้เลขธูปอันหนึ่ง
เอานี่เลขเลขธูปคือว่าหลายเด้ครับผม
เออ เขาเจ้าคือเลขธูปหลายแท้ค่ะ
นี่ครับ นี่คือเลขธูปของชาวบ้านที่เขาจะมาจุดนะครับเป็นเก้าหนึ่งสอง ติดหนึ่งตลอดเลย
แม่นค่ะ
เก้าหนึ่งสองครับ
เหลือตัวพู้นยังบ่ทันพาไปเบิ่ง
อันนี้เป็นของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวบ่าวแฝงจะมา เอ้ยมา มาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกชาวบ้านอีกจุดที่สองนะครับที่เขาจะมาจุด
มันเพิ่งมีคนมาจุดเดะนี่ เพราะว่าธูปยังไหม้บ่ทันเบิดอยู่บ่าวแป้งอือ
อ๋อแม่นบ่
นี่เด้
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
ธูปยังควันอยู่นี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวบ่าวแฝงสิมาถ่ายอัน ชาวบ้านเขาจะมาจุดอีกจุดที่สองนี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่ก็ติดหนึ่งคือกันครับ นี่ นี่ครับหนึ่งห้า สองครับท่านผู้ชมนี่ก็เลย หนึ่งห้าสอง นี่แหละครับนี่ หนึ่งห้าสองนะครับท่านผู้ชม อาจจะเป็นนี่เป็นข้างในศาลนะครับ ศาลแม่ย่านะครับนี่ เพราะว่ามันมีสองจุดนะครับมาแฟงบริสับสนเนี่ย มีศาลย่ากับศาลตานะครับ ที่เรามาขอเนี่ยคือศาลย่านะครับ ศาลย่านะครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา เบิ่งเลขธูปที่เรามาขอกับปู่สิงห์ทองด้วยกันนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมมาเป็นอย่างครับนี่หนึ่งห้าศูนย์หรือหนึ่งห้าสองนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่คือมาคือเลขธูปชาวบ้านนะครับ ที่เขาจะมาจุดทิมไว้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเลขธูปที่เขามาขอไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ที่เขามาขอไว้นะครับ เป็นหมายเลขหนึ่งเจ็ด ศูนย์นะครับท่านผู้ชมนี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ จับปะครับท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม ก็ได้มาแล้วนะครับ เลขธูปนะครับ เลขอาจจะลายนะครับนี่คนเขาจะมาจุดลายนะครับปุ่มเนาะ
แม่นค่ะ มันอาจจะหลาย
เมียนครับ
นิดนึงค่ะ
เมียน
แต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ บ่าวแฟ้ง Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ ผม กับสาวปุ้มขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ